ใช่
แก้มปีมีความสุขไหมว่าจะเจ็บตัว
พยายามอย่าให้เห็นเลย
โอ้โห
แต่ตรงไหนครับน้องชาย
700-800 คน
ยก 3ยก 4 โอ้โหถือว่าทนจริง
ยกสาม ยกสามนะตอนโดนเข้าไปนี่รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกกับ
จี๊ดเลยไหม
ขาวเต็มหน้ามันเลยครับ
มันอ๋อเป็นฝ้าขึ้นหมดเลยมองอะไรไม่เห็นอ้าวแล้วเอาตัวรอดแก้สถานการณ์ยังไงตอนนั้น
ครับ
ถ่ายยัง
ก็เดินลุยอย่างเดียวเลยครับ
เดินไปก่อนเลย
ครับ
ทั้งที่มองไม่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
อ้าวแล้วจะเดินเข้าไปไปบวกศอกก็ทำไงอ่ะมองไม่เห็นด้วย
ทนเอา
ไม่สนใช่ไหม
ซ้อมมาเต็มที่ครับเดินเอา
โมโหไหมตอนโดนศอก
มันก็นิดหน่อยครับ
มีบ้างอะเนาะแล้วก็เอาคืนเขายกสี่เขาก็แตกเหมือนกันนี่ใช่ไหม
นิดเดียว
อ่ะน้องฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึงครับอ่ะเดี๋ยวไปเย็บก่อน
ฝากกำลังใจให้ผมด้วยครับผมไฟนี้ผมซ้อมมาดีครับไฟหน้าผมก็ซ้อมเต็มที่แน่นอนครับ
อาชีพเท่าไหร่วันนี้
ยังไม่ครับ
ยังไม่ทราบแต่ได้แน่นอนนะช่วงแบบนี้ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
เดี๋ยวรอ ยินดีครับ
เดี๋ยวให้น้อง
ก็เดี๋ยวให้น้องเขา
ปฐมพยาบาลก่อนนะครับเพราะว่า
ก่อนให้อาจารย์หมอดูแผลก่อนเพราะว่าแผลค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะ
แผลดีเว้ย
แผลเดียวใช่ไหมหมอ
น่าจะราวๆประมาณ 10
คิ้วมันเลือด คอสนอนเลย สัมภาษณ์เสร็จแล้วใช่ไหมต่อก็ได้นะ
ตัว
แดงถอยเยอะใช่ครับแดงถอยเจ้าตัวก็ยอมรับแล้วว่าถอยนะ โอเคนี่เป็นหลังเกมคู่รองเดี๋ยวคู่เอก แต่ตรงไหนครับที่ยังไม่พอใจ ถอยเยอะ อ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับวันนี้เชียร์เราก็เยอะเลย
ขอโทษครับผม ไว้หน้าตายเลย
สู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
ก็เป็นบทสัมภาษณ์
ทำเต็มที่แล้วนะครับเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วครับผม ก็ไม่มีใครอยากแพ้ครับ
มวยดังจากวัน
เป็นไงบ้างพี่มองว่าหน้าผ่านไหม
ถอยเยอะไปหน่อย
ถอยเยอะไปหน่อยเอาหนึ่งละเอา มีจุดไหนที่
ได้ เราจะย้ำ
ไม่ด่าครับผมไม่ด่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าเราได้
เขาก็ยอมรับครับมวยก็ยอมรับนะครับ
อาวุธมวยเรา
เองนั่นแหละครับเล่นเสียแล้วไม่ยอมรับมาด่าไม่เอาครับแบบนี้
อาวุธหนักๆเราได้แล้ว
แสดง อะไรหลายๆอย่าง
ไปแต่ละ
ในมุมที่ไม่สวย
ชัดเจนครับพี่ดู
ก็ยังมีข้อการได้
ไม่ชอบเขาไปชอบ
ดิบเลยไหมบ้าง
ไม่ตามเลย